เอาครับเอา เอา ต่อกัน ต่อกันครับ เด็กที่ครับต่อกันพร้อมกัน สุดยอดเลย ต่อกันพร้อมกันครับเอายังไง สวัสดีครับผมวันนี้พบกับน้ำมอสเซียนปลานะครับวันนี้ก็พามาตกปลาหน้าดินครับผม ด้วยเหยื่อ ลำผสมไผ่เขียวแล้วก็โปรเจกต์ร้อยโลครับผม หมายธรรมชาติครับผม ปลาปลากินครับปลากินครับ ปลากินครับปลากินครับ ปลากินเลยเปิดกล้องเลยปลากินเลยครับผม ดูครับดูดูขันครับ มีไซส์นะครับนี่ มีไซส์ครับมีไซส์ครับตัวนี้ ดูนะครับ เข้ามาดูปลาเลยครับเข้ามา เดินเข้ามานิดนึงครับ อัดอยู่อัดอยู่ ปลาอะไรครับ ปลาอะไร ปลาอะไรเอ่ย โอ้โห หาย จระเม็ดครับผม ตัวแรกครับผมเปิดกล้องครับเป็นจระเม็ดครับออกบ่อใครไม่รู้ครับผมอ้วนไปเอาถุงมาเร็ว นะครับผม เปคูนะครับเป็นเปคูนะครับผม นี่ โอ้โหกินซัดเสียหมดกัดเบ็ดนะครับผม นี่ ครับ นี่ ตัวแรกนะครับผมเป็นจระเม็ดครับเดี๋ยวมารอลุ้นครับผม อันนี้เป็นปั้นที่สองนะครับผมตัวแรกเป็นจระเม็ดนะครับผมน้ำชีนะครับไหลอยู่เลยครับผมออกบ่อใครไม่รู้ปั้นที่สองไปดูครับ ไม่เข้าจัดเลยวันนี้ ตอดอีกแล้ว เดี๋ยวนะ ไม้ที่สอง ลงไม้สองครับผม มาดูการปั้นเหยื่อครับผม เหยื่อนะครับผม เหยื่อเป็นลำนะครับผสมขนมปังนะครับผมเดี๋ยวปั้นให้ดู ปั้นเหยื่อก็น้ำไหลนะครับปั้นแน่นๆหน่อย อากาศร้อนครับวันนี้ อยู่กับน้ำมอเซียนปลานะครับผมเดี๋ยว ดูปลาเอาไม่เอา นะครับผมช่วงนี้เป็นปลาหน้าดินนะครับที่กำลังกินดีนะครับผม กินตลอดนะครับผมเพราะว่าปลาน้ำแห้งแล้วนะครับผมก็ต้องกินเหยื่อนะครับนี่ครับเหยื่อ ดูครับ วิธีการปั้นก็ นี่ครับ ไม่ต้องใช้เยอะครับผม ขอแค่ปั้นเหนียวๆไว้ก็พอนะครับผม ปั้นเหนียวๆไว้ก่อนนะหมัก โฟมเม็ดโฟมกับตัวเบ็ดลงไปในก้อนลำของเราแล้วก็ปั้นทับไว้น้ำมันไหลแรงนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวตีให้ดู ไม่ต้องตีไปไกลนะครับผม ก็ กินแล้วครับคันนี้ครับผมคันนี้ ไหวหรือเปล่า ติดหรือเปล่าครับ ติดไหมเนี่ย ติดบ่ คันนี้มีอาการครับผม เดี๋ยวนะครับ ไหวหรือเปล่า โดนครับ โดนครับโดนคันโกงครับคันโกง เอา เอาเอา
สองคัน
เอาสองคันพร้อมกันครับสับเต็มที่ครับสองคันพร้อมกัน สุดยอดครับผม สองคันพร้อมกันครับเอายังไงครับวันมาจับปลา จับเบ็ดไว้ก่อน สองคันพร้อมกันครับเออถือเบ็ดไว้ก่อน สองตัวพร้อมกันครับวันถือเบ็ดไว้อยู่ปลาสู้ไหม สู้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูสายก่อนเบิ้งเอาก้มคันลง ก้มคันลงเออ เออเออ บอถือไว้ สองคันพร้อมกันครับ คันนั้นสูบปะปลา
สูบนิดนึง
ฮะ
สูบบ่ค่อยแห้ง
เออ กินสองคันพร้อมกันครับ วันหลบมา จังหวะนี้ จระเม็ดครับผม คันนี้เอาอีกแล้ว หลบนะ ตอนนี้เป็นจระเม็ดครับแดงปี๊ดครับผม จระเม็ดแดงปี๊ดเลยนะครับผมจระเม็ดน้ำชีของเรา ดูครับผม เดี๋ยว เอาคันนั้นก่อน เดี๋ยววางปลาไปก่อนครับ คันนี้อีกคันครับอยู่ปะเนี่ย
อีกคันหนึ่งไปมัด
บ่ไหม
แม่นดิ
คันนี้อยู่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 
พันกันเลย
บ่พันบ่พัน
บ่พัน คันนี้ก็อยู่เหมือนกันครับผม ยอดครับ ตกปลาจระเม็ดน้ำชีครับผม นี่ก็จระเม็ดครับผมสุดยอดครับ เออ นี่ครับแดงปี๊ดนะครับแดงปี๊ด แดงปี๊ดครับผมเข้าคู่นะครับกินพร้อมกันนะครับปลาทีมนะครับผม ดูครับผม สุดยอดนะครับจระเม็ดน้ำชีครับผม โอ้โหเอาถุงมาพอนุ่ม ยอดครับผม
สนุกเลยวันนี้
จระเม็ดออกบ่อใครไม่รู้นะ สนุกเลยครับผม ลงไปแค่สามคันเองครับเหลืออีกสองคันยังไม่ได้ลง นี่ครับ อื้อหือ
ตกตก
นี่ครับ สองแต้มครับเข้าพร้อมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นอีกครับผม กดนะ
ตกละ
วิ่งออกไป แล้วก็ปักไว้ก่อน
เอาไปหนึ่งก่อน
คันนี้กินแล้วอ้น เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับโดนอีกแล้วครับผม ลงเบ็ดโอ้ย หลอกลั่นครับ
อยู่
ตัวนี้มีไซส์ครับผมขยับเข้ามาครับ ขยับเข้ามาดูปลาครับผม นี่ครับ จะได้ครับผม คันโกงดี จระเม็ดแน่นอน นะดูแล้วไม่น่ารอด จระเม็ดครับผม ดูดูดู ครับผม นี่ครับผม จระเม็ดอีกแล้วครับผมอ้วนเอาถุงมา ผมกดคันโกงมาเลย โดนแล้วครับโดนแล้ว จังหวะนี้ดูครับ กล้องมากล้องมาครับผม อย่างนี้เลย วิ่งออกนอกครับผม ออกมา โอ้โห สุดเด็ดนะครับโปรเจกต์ร้อยโล จระเม็ดเน้นๆ นี่ครับ สวิงไม่มีนะครับผมจระเม็ดเน้นๆ อ้วนถุงโดนโดนโดนกดคันโคงครับกดคันโคง จังหวะนี้
เรื่องมันบาดมันนี่เอาไปไว้ นี่ของ
กินครับ วิ่งวิ่งวิ่ง จระเม็ดอีกแล้ว ไม่ใช่สวายเลย ดงจระเม็ดครับผม นี่ครับ ไซส์ปลาก็จะประมาณนี้ โอ้โห โอ้โหกินเข้าคอเลยครับตัวนี้
ไอ้มอสไอ้มอสไอ้มอส
เข้าอีกแล้วกบขันกบขันกบ
ครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ใหญ่อยู่นะ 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 แข็งครับตัวนี้
ว่าเอาไปแล้ว เอาพี่ก่อน
เอาไว้ก่อน เอาหลบหลบคนไว้นะ
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเพิ่นมาเสียง ของ
นี่ครับ มาอีกแล้ว วันถุงมา
ถูกไหม
โอ้ย เอาอีกแล้ว
ไว้ไว้
เอาอีกแล้วครับ
เอาเชียงเอาวางไว้ก่อนนะ
วางหลบไปก่อน
วางหลบเพิ่นไว้ก่อน
นั่งบังแล้ว เออ ใหญ่อยู่นะ สายเดียวกันหรือเปล่า เออ เห็นได้
เห็น รถ
เอาเอารถหลบทางก่อน
หาแม่เจ้า
ตัวปลา โปรเจกต์ เหยื่อโปรเจกต์ร้อยโลครับผสมกับขนมปังไผ่เขียวแล้วก็ลำเปล่า ปลามันก็กินอยู่แล้วนะครับมันเป็นปลาบ่อนะครับที่ออกมาอยู่ในน้ำชีนะครับผม ดู ดูปลาครับอ้วนถือไม่ไหวแล้ว น่าจะห้าหกโลแล้ว เอาอีกแล้วนี่ กินอีกแล้ว
เอาครับ
เอา โอ้ยตัวนี้สวายไหม โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต ตัวนี้สวายครับ ตัวนี้
อืม
ไม่ใช่จระเม็ดแน่นอน ไม่ใช่จระเม็ดแน่นอนให้เข้าปลา เข้าปลาวะ โอ้ออกไปแล้ว หลุดไปแล้ว หลุดแล้วครับโอ้โห
ไม่รู้แต่ปากขาวไม่รู้
แม่งเอ้ย ขาดครับ
ขาด
เบ็ดขาดนะครับผมขาดสองขอเลย ไม่ใช่จระเม็ดแน่นอนครับผม ตัวนี้ ต้องเป็นหวายครับผมเบ็ดขาดสองขอได้เลยครับผมดูครับ หวายใหญ่แน่นอนไม่งั้นก็เทโพครับผมเอาใหม่เอาใหม่ครับผมอือหือ ใหญ่นะนี่ ไม่ธรรมดานะนี่ พลาดไปนิดนึงนะครับผม รู้เรื่องครับผม
สามเมตร
นี่ครับ